ส่วนรัฐมนตรีมหาดไทยรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืมค่ะท่านก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
เนี่ย
บอกว่าวันนี้ค่ะ สิบสอง กุมภาพันธ์จะมีการนัดสสเพื่อประชุมร่วมกันที่ทำการพรรคเพราะต้องฟังความเห็นจากทีมกฎหมายพรรคด้วยนะคะในประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะ
สิ่งที่พรุ่งนี้จะนัด ประชุม สมาชิกของพรรคภูมิใจไทย ในเรื่องนี้เราต้องฟัง ความเห็นทางกฎหมายจากทีมกฎหมายของพรรคด้วยเท่าที่ทราบมาก็มี มีสมาชิกหลายท่านก็มีความกังวลเรื่องนี้อยู่ เวลาเห็นอะไรแย้งกันเนี่ยอันนี้เราก็ต้องยิ่งให้ความสำคัญใหญ่เลยเพราะว่า ฝ่ายหนึ่งบอกทำได้ฝ่ายหนึ่งบอกทำไม่ได้ถ้าอย่างนี้ยุ่งละ เรา อย่างผมเป็นหัวหน้าเนี่ยพอเจอความเห็นที่มันต่างกันอย่างนี้ผมก็ต้องต้องหาความเห็นที่สามที่สี่ที่ห้ามาประกอบแต่เราก็ไม่เสี่ยงหรอกครับ
ก็คุยวันนี้นะฮะบ่ายสามโมงนะ
ค่ะ
เราไม่เสี่ยงหรอกครับเรื่องพวกนี้ ถ้ามันมีความเสี่ยง นะแล้วเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของแต่ละพรรค
อืม
ที่จะต้องมีความเห็นของตัวเอง
ค่ะ
นะนี่คุณอนุทินกล่าว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นท่าทีเนี่ยค่อนข้างชัดเจน
อืม
ว่าถ้ามันมีปมเสี่ยง
ค่ะ
นะก็จะไม่สนับสนุนแต่ต้องมีการพูดคุยกันก่อน นะปรึกษาเรื่องกฎหมายให้มันรอบด้านก่อน อันนี้คือท่าทีของพรรคร่วมนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ปมเรื่องเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการแก้มาตราสองห้าหกเพื่อเปิดทางไปแก้ทั้งฉบับ อันเนี้ยกลายเป็นปมที่ กำหนดนะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทย
อืม
ประกาศว่าอยากจะทำเนี่ย
อืม
แต่ว่าพรรคร่วมเนี่ย มีบางประเด็นที่กังวลเนี่ย
ค่ะ
จะได้ทำหรือเปล่าแต่ตัวชี้วัดสำคัญเนี่ยอยู่ที่สว เพราะมันต้องได้เสียงสวไงอย่างที่เราเรียนนะแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าสวเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะ